สวัสดีครับ Weekend Journey มาเจอเจอกับคุณในทุกๆสัปดาห์นะครับ แน่นอนนะครับว่าเมื่อเราเจอเจอกันทีนึง เราก็จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนหรือ sustainability นะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับ จะได้ให้คุณได้เห็นคำว่าความยั่งยืนนั้นนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราทุกๆเรื่องเลยก็ว่าได้นะครับ ก็เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นโควิด สิบเก้า เอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยแล้วก็รวมไปถึงทั่วโลกเลยเนี่ยก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วง เพราะว่ามีการแพร่ระบาดในวงกว้างอย่างมากๆเลยทีเดียวนะครับ นอกจากในเรื่องโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยถ้าจะพูดถึงประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งก็ถือว่าก็ยังติดอันดับที่หนึ่งในเรื่องของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อยู่เช่นเดียวกันกับเรื่องที่หลายๆคนนะครับอาจจะคาดไม่ถึงกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าเขาจะโดนเรื่องร้ายๆหรือมีมรสุมไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเมืองหรือทางด้านสุขภาพเนี่ยโจมตีอยู่ณขณะนี้เนี่ยแต่ก็ยังมีเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นอยู่ในฝั่งสหรัฐอเมริกาอยู่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่เป็นกลุ่มนักปั่นจักรยานนั่นเองนะครับ ก็คือเขาจะมีการสร้างเส้นทางปั่นจักรยานนะครับกว่า สามพันเจ็ดร้อย ไมล์เลยทีเดียวที่ทอดยาวนะครับ ตั้งแต่เมืองหลวง Washington ดีซีทางตะวันออกไปยังฝั่งรัฐ Washington ทางตะวันตกนะครับ นอกจากนั้นแล้วยังจะพาดผ่านไปอีก สิบสอง รัฐ และอีกหนึ่งเขตปกครองพิเศษอีกต่างหากด้วยเส้นทางความยาว สามพันเจ็ดร้อย ไมล์นี้นะครับ มีชื่อว่า The Great American Rail-Trail นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเส้นทางสำคัญสำหรับผู้ที่หลงใหลในการปั่นจักรยาน แล้วก็มีความทะเยอทะยานอยากจะพิชิตความสามารถของตัวเองนั่นเองนะครับ เส้นทางนี้นะครับได้มีการเริ่มก่อสร้างไปแล้วเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบเก้า และเสร็จไปแล้ว ห้าสิบ ไมล์ คาดว่าจะเสร็จรวมทั้งสิ้น สามพันเจ็ดร้อย ไมล์เนี่ยในปี สองพันสี่สิบ เลยทีเดียวนะครับ งานนี้ทางกองทุนภาครัฐและเอกชนได้มีการสนับสนุนเงินรวมกันกว่า สิบแปดจุดสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อพัฒนาโครงการที่มีชื่อว่า Great American ในท้องถิ่นต่างๆนะครับ ซึ่งเมื่อสร้างเสร็จถนนก็จะต่อกับทางปั่นจักรยานอื่นๆ เป็นระยะทางรวมถึงเชื่อมต่อกับถนนอื่นๆด้วยนะครับ เป็นระยะทางกว่า สองหมื่นสี่พัน ไมล์เลยทีเดียว และชาวอเมริกัน หนึ่งในหกก็จะสามารถเข้ามาใช้เส้นทางในทุกๆ ห้าสิบ ไมล์ได้ ก็คือมีทางขึ้นในตลอด ห้าสิบ ไมล์นั่นเอง เป้าหมายส่วนหนึ่งของการสร้างเส้นทางนี้นะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าชุมชนที่มีความหลากหลายของในประเทศสหรัฐอเมริกานั้นจะมีการเชื่อมต่อกัน และในอดีตนะครับ ในประเทศเองเนี่ยก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับปัจจุบันของประเทศได้ด้วยการปั่นจักรยานและเดินป่านะครับ ก็คือไม่เพียงแต่ที่จะทำให้นักเดินทางมีความเข้าใจในชุมชนและวัฒนธรรมของท้องถิ่นต่างๆในขณะที่เดินทางอย่างลึกซึ้งแล้วนะครับ ก็ยังจะช่วยเปิดเผยให้เห็นประวัติศาสตร์ในบางเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักนะครับ ซึ่งประวัติศาสตร์เหล่านั้นเมื่อนำมารวมกันก็จะแสดงถึงเอกลักษณ์ของประเทศได้อีกต่างหากด้วย เส้นทางทั้งหมดของ Great American Rail-Trail นี้นะครับ มีไว้สำหรับเฉพาะคนที่เดินหรือปั่นจักรยานเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็จะถูกแยกออกจากเส้นทางรถยนต์และเชื่อมต่อรถไฟเก่ากว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เส้นทางเลยทีเดียวนะครับ และแน่นอนนะครับว่าในช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดนี้นะครับ ก็มีผู้สนใจที่จะมาใช้เส้นทางปั่นจักรยานนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าตัวของฟิตเนสต่างๆ ปิดไม่ให้คนใช้บริการนั่นเองนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นเส้นทางในการตอบโจทย์นักปั่น แล้วก็นักท่องเที่ยวที่จะทำให้ผู้คนได้เรียนรู้และเข้าใจประวัติศาสตร์ท้องถิ่นมากยิ่งขึ้นอีกต่างหากด้วยนะครับ และเชื่อว่าเมื่อเสร็จทั้งหมดแล้วเนี่ยก็คงจะมีผู้ที่จะไปใช้บริการเส้นทางนี้อย่างหนาแน่นมากเลยทีเดียว ส่วนคนไทยเราถ้าเกิดว่าเราสนใจใครที่เป็นนักปั่นจักรยานและอยากจะไปท้าทายเส้นทางปั่นจักรยานนี้นะครับ ก็ต้องอดใจรอไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เราไม่สามารถที่จะเดินทางข้ามประเทศกันได้ แม้กระทั่งเดินทางข้ามจังหวัดเนี่ยก็ยังจะต้องมีมาตรการรักษาความปลอดภัยกันให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นด้วยล่ะครับ